มีคุณสั่งอยู่อะ
อืมเกี่ยวหรอก
ไม่ต้องปิดดอกคุณสางคุณแจม
เปิดทีวีดูอยู่บ้านเนาะ
เอาลูกไปใส่
แซลมอนก็อร่อยแต่มันไม่มี
หอมไหมล่ะ
สวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านอยู่กับ
น้ำจิ้ม มันไม่มีน้ำจิ้มซื่อๆเอาวันเองเอาจำเปิด
ทุกท่านอยู่กับ
มันเหมือนไอ้เนี่ย
ฮะ
มันเหมือนอะไรวะ
ท่านอยู่กับ
มันเหมือนในมันเป็นแจ่วฮ้อนน้ำแจ่วฮ้อนนะเหมือน
ทุกท่านอยู่กับ
ไม่มีรสชาติเลยเลยเค็ม
ตอนนี้ทุกท่านสวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับดอกเข็มครับพี่น้อง
เหมือนไอ้เนี่ย มาม่าเป็ดพะโล้อะ
มื้อนี้หยังเนาะครับ
มื้อนี้กับมาอันเมนูอัน จิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนนะพี่น้องเนาะตำส้มนะพี่น้องเนาะ
โอ้โหนี่ครับจิ้มจุ่มหม้อน้อย
ดูคุณ
ว้าว
มีหลายอย่างครับกินข้าวหลายคนส้มตำก็มีตำบักหุ่งก็มีขาดบ่ได้คือตำบักหุ่งครับพี่น้องครับ
น้ำจิ้มมือ
ไอโดนเล่าอ่ะ
มากินข้าวนำกันนะครับเด้อ
นี่
มันแซ่บมันน้อยดีพี่น้อง
มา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 เบิ่งผักดูอาญะเลย
ดาว
พักนี่แม่ข่อยมาก
ยกผักขึ้นมายกผักขึ้นมา
มันหอมมัน
เหนียวอ่ะ
นี่ ต้นข้างบ้านเรากินได้ยัง
โอ้ม่วงเขียวเสวยของหวานก็มีครับพี่น้องเบิ่งนี่ครับเป็นตากินบ่พี่น้องดู มามามาตำบักหุ่งก็มีครับกินข้าวหลายคนแซ่บๆ
งงอีหลีตำส้มสามครกแม่มึง
สวัสดี
อันนั้นว่ากันดู
สวัสดี เอฟ ซี เจ้าแหน่ หนู
สวัสดีครับ ผมชื่อฟิวกับดอกเข็มครับ
น่าจะกินขนมหวานก่อนกินของข้าวเรากินข้าวก่อนของขนมหวานไม่งั้นน้องกินขนมหวานก่อนกินของข้าว โดนหุ่นที่นี่ใหญ่
เรารู้มาไว้แล้วเดี๋ยวแม่ก็มาแล้ววะ
อย่าหาเฮ็ดเด้อ มืออื่นจะกับข้าวอีก
จักหน่อยกิ้งเข้าบ้านนะ
แล้วนั่งรถตู้ไหมเหรอบ่
แล้วมาพี่น้องเขา
โรงเรียนปิดเทอมแล้วดิ
ฮะ
นี่กี้
แม่เอกกี้
โอ้
แม่หนูไม่มาแล้วก็
บอกตองได้เด้อเอากบไปให้พะนะ
พ่อหนูก็
ค่อยว่าทำไมแม่เอาอึ่งแม่ไข่มาอุ้ยมันทำไมแพงจังวะ
เฉาก๊วยพะนะ
เอาอันอึ่งแพงกว่ากบบ่
อืมอึ่งแม่ไข่แม่
โอ้แม่
เออแม่ใครแพงก็กบเหรอ
ออกมึงเลยออกหลายค่ะ
มีใครปะ
จะออก
ฮะ
เรามาไปฝากเสือ
นั่นแหละแม่มามืออื่นเดี๋ยวที่โทรหาเรามืออื่นเศร้าแต่เศร้า
เอ้า จอมแจม ไอ้นี่มาไว้
โลเท่าไหร่
บ่รู้คือกัน
ตั้งแต่
ฝากไว้
ไม่เคยกินกินไม่เป็นแหม
บ่พ่อ บ่พ่อห้าร้อยดอกมั้ง
ให้บ้านน้องเขียดกินอึ่งสันเอ้ยไข่แตกสวดสวดอยู่อุ้ยบ่ถึงบ่ถึง
นะ บ่พ่อห้าร้อยดอกมั้ง เอามาจากโลหนึ่งเนี่ย
นึกถึงเอกกี้
อืม
โลหนึ่ง
อืม
ยิงใครดิ
อึ่งไข่
คือบ่สั่ง
อืม
คือบ่สั่งน้ำเอเอกคิวยักษ์นะอึ่งไข่
<laughs> เอกจะไม่กินพวกกบพวกปลาไหลอะไรเงี้ย
อืม
งูอะไรเงี้ยหนูอะไรเงี้ยไม่กิน
เอาฝนแล้วคือพากันตักเนี่ย ฝนบัวๆแล้วคือพากันตัก
แล้วคนญี่ปุ่นกินอยู่บ่เห็นตี จุ่ม
มันต้องเฮ็ดหมูนุ่มจุ่มเสียต้องเอาน้ำมาหมัก
อาชีพบัก
เออลืมน้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้องเอ้ยได้หยังกินเนาะมามามาพี่น้องมา
ไอ้ เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ผงขาวๆอ่ะ
แล้วผงหมักอ่ะ
เออ
คือมือปีใหม่นั่นล่ะ
กินข้าวแลงวันนู้หัวมวนพี่น้อง
สงกรานต์นี่
สงกรานต์ทำงาน
กินข้าวแลงวันนู้หัวมวนครับ
วันที่สิบสี่ใช่ไหมคะวันที่สิบสี่เออสิบสาม
สิบสาม
สิบสี่ผมไปโอนะจ๊ะ
จะเป็น จะเป็นอ่าอะไรนะ
แล้วแต่จ้า
ก็จะเป็นหมูกระทะเหมือนเดิมเหมือนวันนั้นแหละ
ไผไผมีอ่างยางแซ่น้ำวะ
ข้างทางนั่นเด้เอาว่าไง
อ่าง อาจจะบาทวะ
โอ้ใครจะมาแซ่
ไม่ใช่เอามาเปิดน้ำใส่เนี่ย
กระมังเฮียนไปเฮียนมันจบ
นั่นดีถังน้ำเงินบ่พออีกดิ
ฮะ ก็สิบ่ได้ก็สิได้ลงเหลนรอจังซั่น
เอากระมังมาไปมามัน
เออถังน้ำเงินน่ะ เยอะอุนะนู่นนี่กลางนั่นน่ะ
แซ่บบอพี่น้อง
ยืมกับบ้าสมปูนเข้ามา
เอาพี่น้องเอา
เออกระบะ
เออว่ะ
เว้าก็เว้าเถอะ
กระบะกลมๆอันใหญ่ไปเลย
ว่าผมยำยำตำบักหุ่งเสียงดังบ่แม่นเด้อครับมันกรอบครับบักหุ่งเบิ่งตอนดูครับ
เนี่ยฉันขนมนะ
บักหุ่งมันกรอบครับผมบ่ได้ยำมักญ้องบ่ได้ยำหยังครับ ที่ดังกรอบๆนี่คือบักหุ่งมันกรอบครับ
มันแซ่บบ่
อืม
น้ำซุปหน่อยดิ
ที่มันเผ็ดอ่ะ
นี่ครับ
น้องมันนี่การตีเขาจะ
มันก็ ฝาดบักหุ่งตอนใหญ่พร้อมครับมันก็เลยยำเสียงดังบ่อีกอย่างบักหุ่งมันกรอบเนาะครับเนาะ
หนึ่งหนึ่งเป็นไรขวดขาดระยะ
สติ๊กเกอร์ลง
อืม
ทุกลายเลยไอ้เหี้ย
ไฟมันดับอ่ะ
เละ
ขนาดผมบ่ได้ยำอ้าปากเลยครับนี่
ไอเอสหอเอสมันทำไง ไอ้แต่พานตก
อืม
มันดันเลยผมหลบ
ลดหุ่นได้กินผัก
ลดหุ่นเออกินผักลดหุ่นกินผักนี่ก็ผักได้นี่
ผักเด้นี่
ลืมไปแล้วคำว่าลดทุนน่ะ อ้วนคนเดียวไม่พอพากูอ้วนไปด้วยอีก
ผักโขมหมู ผักโขมหมู
มีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอย่างนั้น
กินกินนู่นเหลือกินนี่เหลือกูตามเก็บทุกอย่างอ่ะ มันไม่เสียดายกูเสียดาย
พี่เอาไอ้นี่เด็พี่ทำไอ้นี่เด็หมูหมักหมูหมักหมูหมกอ่ะ
หมูหมกผัก
อืม เอาแล้วผักร้อนๆหวานหมก
อืม ก็กินรสเด็ด
มาพี่น้องมามา
มันเบิดไปล่ะสิเอาใส่อีก
พรุ่งนี้ไปกี่โมง
หกโมง เลิกสี่ทุ่ม
ดีแล้ว
เดี๋ยวมีด่าน
กูไม่เจอหรอก
กินไหนอ่ะ
ร้านเดิม
อ๋อ
ห้อง วี ไอ พี
พรุ่งนี้น่าจะโดนดึกว่ะ
พี่จะไปเหรอ
ยี่หานี่ เมื่อเช้ายังถามอยู่เลยไปตอนไหน
เอาน้ำเหยาะอันนั้นเหยาะหน่อย
เอา
ไม่เป็น
บ่ไปดิ
ใส่บ่ บ่ต้องใส่หลายก็ได้ใส่พอเยอะ
ไปป่ะนี่ ฮึ
พอ
พี่จะไปเหรอ
ไม่ไปเหรอ
มึงเป็น จี เอฟ ไงล่ะ
อ้าวมึงไม่รู้เหรอกูเป็น จี เอฟ อ่ะ
มันไปทุกปี
กูนี่เข้างานถามด้วยใครสัมภาษณ์อ่ะ
ใครอ่ะ
หัวหน้า จี เอฟ ไง
อ๋อ
เอาอีกวะ
หมูกันเนี้ย
อืมมึงเอาเอามึง
เออทำไมไม่กินอ่ะ
เออ
เดี๋ยว
มึงเอาว่า
โน
เอาใส่หม้อแล้วครับหม้อน้อยหม้อน้อย
เบิ่งอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
ใส่ผักไปเยอะเลยน้ำก็ยุบแล้ว
ใช้น้ำอีก
เอาเอาผักมากินกับตำบักหุ่งจะค่ำเนี่ย
มาเขาเย็นนี่มากินผักดิบเขาอีนี้
โอ้ส้มตำถ้วยยังไม่พออีก
คนมึงดูคุกกี้เลยไอ้เหี้ยเท่าประมาณฝ่ามืออะ
ของใคร
ไอ้กิ้ง
อ๋อก็ตัวมันใหญ่มันต้องทำมันใหญ่
ปิดฝาปิดฝาปิดฝา
ไอ้กิ้งบอกว่า เหนียงเอาคุกกี้ไปกินดิ
เอกเออเอาเอาผักใส่อีกนิด
กูเอา กูบอกว่ากูขอกูขอห้าอันขอหยิบถุงมากูเอาอันเดียว
ปิดฝาปิดฝาปิดฝา
โอเค
เนี่ยมันได้อรรถรสไหม
โอเค number one
นี่ก็มาอันกินหมูกระทะเนี่ยขี้เกียจพริกเนาะอันนี้ยังได้นั่งคุยกันเลยเนาะ แล้วไม่เย็นนี่มากินตัวสวย
เอาผักเออเอาทานมาใส่อีก
เคียงบ่ได้ผมมีหลอดที่โคกที่ซีเด้อ
อย่างนี้อย่างนี้มันต้องหม้อเล็กกว่านี้และอยู่หน้าคนละคนละหม้อ
เอาทานมาใส่
หน้าใครหน้ามันเหรอ
ก่อนสองก่อน
พี่พลวันหลังทำนั่นไม่ดีกว่าเหรอถ้าจะทำนั่นน่ะ
ไอ้พลเอาท่านมาดิ
มันเต็มเตาอยู่มือเหรอ
ทำแบบเป็นหมุนนะพี่พล
มันเบิดแล้ว
ไม่ถึงหรอก
พอใครจะตักก็หมุนไปหน้าใครหน้ามันเดี๋ยวเราค่อยหมุนมาหาหน้าตัวเองนะถ้าใครจะตักอ่ะ
เดี๋ยว
เนาะ
เว้งมัน
ทำแซลมอนเนาะ
ถ้าหยิบมันชิ้นใหญ่
นอกจาก
ไม่ต้องคีบเลยเอาหัวหน้าเอกเอา
โทรศัพท์ยัง
เออนะพอ
ใส่
ไม่
นี่
เพิ่มทานเพิ่มทานพี่น้อง
อะไรนะแม่
นี่
ซีเจสดมาก
เห็นไหม
เหรอ
หั่น
เขาสั่งแล้วอ๋ออันนี้ก็ซื้อซีเจมาเหรอ
พอแล้วพี่พลพอแล้ว
ในหมู่บ้าน
มันล้น
เพิ่มทานพี่น้องเพิ่มทาน
เสียความรู้สึกเลยเราอุตส่าห์ตั้งใจ
อ๋อเขามีขายเป็นแพ็คเหรอแพ็คเท่าไหร่
นี่เอกต้องไปซื้อโลตัส
เงินผ่อนร้อยแปดเงินสดร้อย
เอก
โลตัส
ห้า
เอก
เด่นหน่อยกว่าตัวอันมันสิหนาบาง
ก็ไม่แพงหรอกร้อยห้า
เอกโลตัสเอ็กเพรสมีแล้วนะที่คีบไข่
กว่าเนี้ย
มันเป็นตู้อย่างใหญ่เลย
อืม
โลตัสบิ๊กซีก็เหมือนกันแล้วทุกวันเนี้ยมัน
สไลด์แบบเนี้ย
มันทำแข่งกันอ่ะมันรู้ไง
แข่งอะไรเขาเขาอันเดียวกันหมดแล้ว
ไปซื้อเลยนี่เดี๋ยวนี้
เหรอ
บางกว่านี้อีก
เออ
ชอบกินบางๆอ่ะเนาะ
ไปซื้อเลยเดี๋ยวนี้
หมายถึงเดี๋ยวนี้เหรอ
เออ
มา ให้พี่เอกกินไข่ปลาโชว์หน่อยไข่ปลาไข่นะ
เมนูลดหุ่น
อิ่มแล้ว กินมาสามตัวแล้ว
มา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 พี่
เออ
มาพี่
ยังบอกอิ่ม
แป้งหนาสองเม็ดน่ะ
เม
เฮ้ยแต่มันอร่อยอร่อยอร่อยนะแซ่บ เฮ้ย
เมนูลดหุ่น
มึงอิ่มแล้วเนาะ
เฉาก๊วยนมสด
นี่อันนี้เนี่ยอร่อย จิ้มธนพล
แม่อ้วนเลยนะ
เมนูลดหุ่นเฉาก๊วยนมสด
ของของไอ้บีสั่งไว้เพิ่นเราเอาไปกินของเรา ไอ้บีอ้วนเอาไปแล้ว
บ้านเดี๋ยวเอา
มันไปใส่ว่ามันบอกให้แช่ตู้เย็นไว้
อย่าง
เฉาก๊วยให้กูเอาไปไว้หน้าป้อมแล้วลืมอีกหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ยวนนะ
อืม
ลองจิ้มนี่นะบอก อร่อยไหม
บ่นัวไหม
น้ำจิ้มนี่อ่ะ
เจียวหอมมันต้องปรุงไหมหญิงใส่บักพริกป่นบักนาวสินะ
กันนะมันอยู่ซื่อ
เออมันกินเฉยๆวะ
ไม่มันต้อง
มันไม่ใช่น้ำจิ้มเลยนี่
อ้าว
มันต้องใส่ในน้ำมันต้องใส่ในหม้อ
มันต้องใส่น้ำซุป
มันก็เป็นน้ำซุปมันก็เอามาจิ้ม
เนี่ย เราก็เราก็นึกว่าน้ำจิ้ม
หอยกระตัวแล้วกินนะเจ้าของ
โอ้ย
ไอ้เนี่ยเอามาใส่เลยฮะ
มึงด้วยตักมาใส่เนี่ย
ก็ตักใส่แล้วก็ตักน้ำมาใส่นี่ไง
ขอให้ใส่ตามในโน้นมันจะมีกลิ่น
เปิดหม้อ
เออเขาใส่เนี่ยนี่ลองซดดิ มันจะหอมเนี่ย
อ
ตักเขาตักอัน
เอาใส่เขา
ืม
นู้นมาใส่อันนี้
ให้ใส่ในหม้อเขาไม่ได้ให้ใส่น้ำจิ้มมันมันเป็น
มามาพี่น้องมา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 
เราไปกินจุดนั้นนี่
เอามาทำเป็นน้ำจิ้มอยู่เนี่ย
คลิปนี้ทำนี้นะครับพี่น้องเนาะ
มันเป็นน้ำซุป
ไม่มันก็ตักอันนู้นมาใส่อันเนี้ย
กินข้าวเสียงจ้าจานคนหลาย
เออตักอันนี้มาใส่เลย
มาพี่น้อง
คลิปนี้สำเร็จครับเนาะ
ว่าอยู่มันไม่มีรสชาติเลยวะ
ดีสมานสุขภาพแรงแข็งสุขๆนะครับ
บ้าเขามาใส่เป็นน้ำซุป
อย่าลืมติดตามนะคะ ดอกเข็ม สับตะไคร่น้ำเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
วิกกี้รักทุกคน
เฮกี้รักทุกคน สวัสดีค่ะพี่น้อง
อืมสวยงามอย่างไทย
อืม สวัสดีค่ะพี่น้อง
คนตีน
บ๊ายบายจุ๊บ
<laughs>
บ่มีไผกินบกม่วงน้ำเกิดอยู่คนเดียวแล้วล่ะ
โอ้ยังบ่ฮอดคิว เจ้าบ่เห็นบุฟเฟ่ต์ดิ ผลไม้ไผออกก่อนหมูเมีย
เนี่ย
ฮะจะไปกินบุฟเฟ่ต์อะ
ก็ปอกเยอะเกิน
ผลไม้มันออกก่อนเดี๋ยวออเดิร์ฟต้องมีออเดิร์ฟก่อน
หมดเชื่อหนู